ทำกระจูดครั้งแรกถ้าทีมมองเลยว่าจัดเลยว่ามันเชยเนาะพี่บิวมาบอกทีมว่าขายอันนี้ไหมอะไรเงี้ยลองไหมถ้าทีมบอกว่าไม่ลองเพราะว่ามันเชยถ้าทีมไม่ชอบ
แต่บิวว่าไม่ฉันจะทำฉันฉันเคยทำอย่างเงี้ยมันต้องทำได้มันมันสามารถเติบโตได้
จากสี่ใบสี่ใบไลฟ์สดคืนแรกหมดเลยแล้วมาเป็นห้าสิบใบก็หมดภายในอาทิตย์แรกครับผมเอามากี่ใบก็หมดเลย
เกินคาดตั้งแต่นับหนึ่งค่ะ เมื่อวัสดุบ้านๆจากป่าพรุอย่างกระเป๋าสานกระจูด กลับถูกใจคนนอกพื้นที่ เมื่อรู้ว่ามาถูกทางหน้าจอออนไลน์ก็กลายเป็นความหวังของณัฐวัฒน์ ระดิษฐ์ชัยนันท์ใช้ชื่อเสียงที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งเป็นนักแสดงสังกัดทิฟฟานี่โชว์พัทยามาร่วม สาม ปี เป็นใบเบิกทางชีวิตใหม่ หลังพิษโควิด สิบเก้า ระลอกแรก ทำให้จำใจบอกลาแสงสี จับมือคนรักชาวพัทลุง ภูผริศรักนิ่ม อดีตพนักงานแบงก์จากเมืองใหญ่ มาตั้งต้นใหม่กับงานภูมิปัญญาในบ้านเกิด
จากแบบว่าเออเราเป็นแบบว่า ตัวประกอบอะไรเงี้ยครับผมใช้เป็นแดนเซอร์จน
อืมเป็นเหมือนเป็นแดนเซอร์เป็นอะไรตรงนั้นใช่ไหม
จนแบบว่าเออเราได้เป็นตัวหลักในโชว์
ต่างที่ก็จริงแต่ณัฐวัฒน์ยังไม่ทิ้งตัวตนครั้งเป็นที่รู้จักในนามอารยา ประสบการณ์ที่คลุกคลีกับงานโชว์ เป็นต้นทุนความคิดสร้างสรรค์ กระเป๋ากระจูดภายใต้แบรนด์บ้านอารยาจึงโดดเด่นด้วยสีสัน และลวดลายจากเทคนิคงานปักไหมพรม ไม่ว่าจะเป็นลวดลายดอกไม้หวานๆ ภาพเหมือนจิตรกรรมชื่อก้อง และที่มีออเดอร์ล้นๆเลย ก็ต้องงานปักภาพเหมือนสัตว์เลี้ยงเอาใจคนรักสัตว์ค่ะ งานกระจูดปักมือที่มีเอกลักษณ์ใบต่อใบยังเข้าตาวงการนางงาม ได้ Miss Universe Thailand แอนนาเสืองามเอี่ยม เป็นไม้แขวน หิ้วกระจูดไทยไปไกลถึงเวทีจักรวาลสหรัฐอเมริกา และเร็วๆนี้ยังเพิ่งมีคอลเลกชันกระเป๋ากระจูดต้อนรับสาวงามนางสาวไทย ส่งต่อความปังให้กระจูดจากทะเลน้อยอำเภอควนขนุนไปไกลเกินฝัน
เกินคาดมากๆครับเหมือนเราตั้งเป้าหมายไว้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้มันเกินเกินร้อยมากๆอย่างเงี้ยเรามียอดยอดยอดซื้อมา อ่าเรื่อยๆและแบบเยอะขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยครับในตลอดระยะเวลาเกือบสี่ปีเต็มอย่างเงี้ยครับมีประเทศจีนนะครับไต้หวันมาเลเซียฮ่องกงครับผมเป็นแบบหลักๆเลยแล้วแล้วก็จะมียุโรปครับก็จะมีพวกอเมริกาครับผม
แรกๆเลยเราไม่รู้ว่าจะใช้สีของอะไรใช้เทคนิคไหนในการทำนะครับผม
วิธีการจัดเก็บ
แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะการดูแลรักษาซึ่งหนูเพิ่งมาเริ่มต้นหนูยังไม่รู้ว่าอ่ะ
อะไรต่างๆอืม แบบที่ถูกต้องที่สุดคือ้อะไรแบบดีที่สุดคืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้เราแค่รู้พื้นฐานเหมือนเหมือนบิวกับน้องทีมอะครับเดินตั้งแต่ตรงควรนะครับเดินเพื่อจะดูกระจูดทุกร้านเลย
เขาไม่ชอบนำ วิธีแก้ไขปัญหา อ่า
เดินดูทั้งหมดว่าอันไหนสวย
เราได้สอบถามข้อมูล
อันไหนแบบไหนที่ขายดีแบบไหนที่ที่เราจะสามารถเติบโตได้แบบแบบไหนที่มัน
ใช่ครับ อืมที่จะพัฒนาต่อ
มันมันลึกซึ้งแล้วก็คนรับรู้สึกประทับใจอย่างเงี้ยครับ
มาแถวทะเลน้อยแน่นอนนะคะ ก็ต้องเจอกับการสานกระจูดค่ะ ตรงนี้คือสานกันหลายบ้านเลยนะคะ แต่ละบ้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ขนาดไซส์ก็ต่างกันไปด้วยนะคะ อย่างอย่างของแม่นี่อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะแม่
เก้าคูณเก้า
อืมเขาบอกว่ามีมีชื่อเรียกด้วยใช่ไหมถ้าไซส์ประมาณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะแม่
ค่ะ ค่ะ เก้าคูณเก้าอันนี้อันนี้ประมาณนี้ก็มีมันเก้าก็ความสูงนี้มันก็เป็นเก้า
อืม อืมค่ะอันนี้ลายมันเป็นลายยังไงคะแม่
ลายบิ๊กเฟล
พิกเซลอ๋อเป็นจุด
บิ๊กเฟลอันนี้ลายบิ๊กเฟล
ก็อีกด้านหนึ่งถ้าบอกว่าเป็นของบ้านอารยา เขาบอกว่ามีการออกแบบนะคะไซส์ของกระจูดเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง คืออันเล็กๆแบบนี้คุณผู้ชมน่ารักเลย คือถือสะดวกนะคะ เหมาะกับผู้หญิงเลย ซึ่งนี่เลยคุณแม่ของเราช่างมือหนึ่งเขาบอกว่าเทคนิคการสานก็จะแตกต่าง แล้วก็ยากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะแม่มันยากกว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ มันเล็กเนี่ยก้นมันเล็กมันมันมันต้องมันต้องหันไปหันมาหลายทีอะลูก
อืม ค่ะ
เออมันเล็กอ่ะ
อืม
ส่วนส่วนส่วนก้นมันจะเล็ก
แล้วหนูสังเกตคือมุมเขาจะแบบแน่นๆเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยถ้าเทียบกับอันใหญ่ใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
แม่มีเทคนิคยังไงทำให้มันขึ้นทรงได้ขนาดเนี้ยคะ
เนี่ยตรงนี้ใช้นิมัดแล้วก็เวลาที่เราสานเราก็ต้องรีดไปอย่างนี้รีดไปรีดไปรีดไป
ค่ะถือว่ายากไหมแม่
มันก็ยากอยู่ลูก
แต่ไม่เกินความสามารถเนาะ
ไม่เกินความสามารถของคนตาลีน้อยอ่ะ
จ้า โอ้โหสุดยอดค่ะ
<laughs>
กระจูดบ้านอารยาจะปังไกลไปไม่ได้ค่ะ หากไม่มีคนเบื้องหลัง ทั้งช่างสานกระจูดที่เป็นเหมือนหัวใจของชุมชนทะเลน้อย
สวัสดีครับ
ไปจนถึงงานปัก ซึ่งมีทั้งช่างฝีมืออาชีพ และยังกระจายงานสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนักเรียนในชุมชน อายุเพียง สิบเอ็ด ปีก็เป็นช่างฝีมือดีได้เช่นกันค่ะ
ความยากสิ่งที่ต้องระวังเวลาปักมันคืออะไรอะคะแม่
อ่า ต้องดูที่ตา แล้วก็จมูก แล้วก็ปากต้องให้เหมือนค่ะ แล้วก็สีต้องคล้ายคลึงที่สุด
ปักลายอะไรมาบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ดอกไม้แล้วก็
มีผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
สอนยากไหมคะคุณแม่น้องยังเล็กอยู่เลย
อ่า ก็มีร้องไห้บ้าง <chuckles> แต่เขาชอบอะค่ะ เขาชอบ เขา เขาจะทำให้เสร็จ ก็พูดถึงก็ไม่ยากเท่าไร แต่อยู่ที่ความตั้งใจและความชอบของเขาด้วย
แต่ไอ้ไอ้กระเป๋าเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งจะมาทำ แต่ก่อนเราก็สานเสื่อธรรมดานี่แหละอืมมันก็ดีอ่ะ มันก็สวยดีแล้วคนบ้านเราจะได้มีอาชีพต่อไปไง ถ้าของเราขายได้ใช่ไหม ขายได้ เราก็จะได้มีอาชีพ เลี้ยงชีวิตกันต่อไป
เราก็มาศึกษาข้อมูลอีกว่าในละแวกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาพัฒนาต่อกับงานเราได้ ก็คือเราไปเจอกลุ่มนะครับผมเป็นกลุ่มเปราะบางในในพื้นที่ชุมชนทะเลน้อยนะครับผมเราก็เลยให้ชาวบ้านกลุ่มนี้ครับผมมา
ชุมชน
ทำงานกับเราก่อนโดยการที่เราก็คัดเลือกเข้ามานะครับผมจนเราได้ครูช่างที่มีฝีมือมาทำงานกับเราเราก็พัฒนางานมาเรื่อยๆครับ
จุดเริ่มต้นนะครับเหมือนว่าให้เขาได้มีรายได้ในจุนเจือครอบครัวมีมีอยู่มีกิน มากกว่าที่ที่ที่จะเล็งเห็นถึงแบบว่าเราจะขายดีเราจะรวยอย่างเงี้ยเราไม่ได้เล็งเห็นตรงนั้นเราเราแค่มองว่าอยากให้เขาได้มีอาชีพต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถ สร้างให้ลูกหลานของเขาได้มีอาชีพต่อๆกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ย้อนไปเมื่อราว สี่ ปีที่กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ คู่รักจากเมืองใหญ่ลองผิดลองถูก ทั้งเป็นเกษตรกร ปลูกขายผักบุ้ง ทำปลาทูแดดเดียว ก่อนจะลงตัวกับงานกระจูด ที่ไม่หยุดสร้างสรรค์และตามเทรนด์ให้ทัน คิดผสมผสานกับวัสดุต่างถิ่น เช่นสานกระจูดคู่ใบลาน ไม้ไผ่ คิดดีไซน์ให้สวยสับสร้างมูลค่า และหวังถึงการอนุรักษ์งานฝีมือ สื่อคุณค่าธรรมชาติแดนใต้ อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน